อเมริกานาโต้กลวงฮังการี 97% ไม่เอาคว่ำบาตรรัสเซีย เมิน EU ไม่ให้กู้ หนุนรัฐบาลต้านนาโต้เชียร์กู้BRICSแทน ขณะที่สหรัฐและนาโต้พยายามย้ายวิกมาปั่นในเอเชียเพื่อต้านจีนหนักขึ้น หวังจะปล่อยให้ยูเครนนาโต้ลุยรัสเซียเป็นหลักในสงครามตัวแทนยูเครน แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะไม่เป็นไปตามแผนภายในของสหรัฐปั่นป่วนทั้งเศรษฐกิจการเมืองการทหาร แม้จะทำตัวเลขเงินเฟ้อเดือนนี้ดูดีว่าลดลง แต่ถ้าลดจริงทำไมยังขึ้นดอกเบี้ยไม่หยุด ทั้งๆที่จะทำให้ภาคการผลิตจริงของสหรัฐไม่อาจฟื้นตัว ขณะเดียวกันประเทศสมาชิกนาโต้ก็ออกมาแข็งข้อโจ่งแจ้งมากขึ้น ไม่เกรงใจอเมริกาเหมือนในอดีต บ่งบอกภาพข้างนอกอเมริกานาโต้สุกใสแต่ใส่ในเป็นโพรง ไม่แข็งแกร่งอย่างอวดอ้าง วันที่ 16 มกราคม 66 สำนักข่าวสปุตนิกรายงานว่าชาวฮังการีนกว่า 97% คัดค้านการคว่ำบาตรที่สหภาพยุโรปกำหนดต่อรัสเซีย ตามการปรึกษาหารือทั่วประเทศที่ดำเนินการโดยรัฐบาลฮังการี ตัวแทนอย่างเป็นทางการโฆษกของรัฐบาลฮังการี อเล็กซานดรา เซนกิรายี ในการปรึกษาหารือระดับชาติที่จัดขึ้นในประเทศนั้น ประชากรฮังการีเกือบทั้งประเทศได้ออกมาต่อต้านนโยบายคว่ำบาตรของสหภาพยุโรปต่อรัสเซีย จากการสำรวจพบว่า 97.5% ของผู้ตอบแบบสอบถาม กล่าวว่าพวกเขาต่อต้านการคว่ำบาตรของสหภาพยุโรปเกี่ยวกับน้ำมันของรัสเซีย โดย 97.6% คัดค้านมาตรการต่อต้านการนำเข้าก๊าซและทรัพยากรและผลิตภัณฑ์อื่นๆของรัสเซีย ซึ่งส่งผลให้ราคาอาหารสูงขึ้น ชาวฮังการีนส่วนใหญ่ที่เข้าร่วมการปรึกษาหารือ 96.3% ระบุด้วยว่าพวกเขาวิพากษ์วิจารณ์การคว่ำบาตรซึ่งส่งผลให้มีการจำกัดการเดินทางรัฐบาลฮังการีตั้งข้อสังเกตว่าบรัสเซลจะพิจารณาผลการสำรวจการปรึกษาหารือและทบทวนนโยบายการคว่ำบาตรที่สร้างความเสียหายต่อประเทศในสหภาพยุโรป การสำรวจทั่วประเทศดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 14 ตุลาคมถึง 15 ธันวาคม 65 โดยมีผู้เข้าร่วมตอบแบบสอบถามเกือบ 1.4 ล้านคน ฮังการีเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในยุโรปที่ปฏิเสธที่จะสนับสนุนการคว่ำบาตรครั้งใหม่ต่อรัสเซีย ซึ่งทำให้สหภาพยุโรปไม่พอใจอย่างมากและกดดันรัฐบาลของประเทศที่นำโดยประธานาธิบดีวิกเตอร์ ออร์บานอย่างต่อเนื่อง ออร์บานจึงเดินหน้าสำรวจความคิดเห็นของประชาชนของประเทศเกี่ยวกับการคว่ำบาตรต่อต้านรัสเซีย และการขอความช่วยเหลือจากพวกเขาได้รับการตอบรับอย่างกว้างขวาง ให้ไปกู้เงินกับธนาคารพัฒนาของBRICSโดยไม่ต้องสนใจ EU NATO ขู่ว่าจะลงโทษโดยตัดเงินช่วยเหลือไม่อนุมัติเงินกู้ทำแบบนี้ยิ่งผลักให้ฮังการีไปซบรัสเซียอย่างไม่อาจขัดขวางได้ ฮังการียังคงได้รับก๊าซรัสเซียราคาไม่แพง ซึ่งช่วยให้ประเทศรักษาเสถียรภาพกับพื้นหลังของการพัฒนาวิกฤตพลังงานในประเทศสหภาพยุโรปอื่นๆ รัสเซียเปิดปฏิบัติการทางทหารพิเศษในยูเครนเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ หลังจากสาธารณรัฐประชาชนโดเนตและลูฮันส์ร้องขอความช่วยเหลือเพื่อปกป้องพวกเขาจากการโจมตีที่รุนแรงขึ้นโดยกองทหารยูเครน ประเทศตะวันตกและพันธมิตรก็ได้กำหนดมาตรการคว่ำบาตรรัสเซีย 9 ครั้ง ซึ่งนำไปสู่การหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทานและส่งผลให้ราคาพลังงานทั่วโลกพุ่งสูงขึ้น กระทบค่าครองชีพประชาชนสูงต่อเนื่อง ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีต่างประเทศฮังการีปีเตอร์ ซิสจาโตได้ประกาศในการประชุมสหประชาชาติว่าจะไม่มีวันตกลงที่จะคว่ำบาตรบริษัทพลังงานของรัสเซีย ทั้งโรซาตอมและแก๊สพรอมตามข้อเรียกร้องของสหภาพยุโรป ซิจาโตย้ำว่าความขัดแย้งในยูเครนไม่สามารถแก้ไขได้หากปราศจากการเจรจาระหว่างรัสเซียและสหรัฐอเมริกา ประเทศสมาชิกนาโตอีกแห่งที่แสดงท่าทีแข็งกร้าวต่อนาโตอย่างเปิดเผย ก็คือโครเอเชีย ทั้งรัฐสภาและประธานาธิบดีโครเอเชียปิดปฏิเสธการฝึกทหารยูเครนในดินแดนของตนตามคำขอของสหรัฐ โดยให้เหตุผลว่าโครเอเชียจะเผชิญกับความเสี่ยงด้านความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้น และซัดตรงๆว่าอเมริกาใช้ยูเครนรบกับรัสเซียประหนึ่งเป็นทาสโซราน มิลาโนวิช ประธานาธิบดีโครเอเชียกล่าวว่าแผนนี้ของอเมริกานาโต้ไม่สามารถทำลายรัสเซียและไม่สามารถถอดปูตินได้ การลงโทษจะใช้จากสงครามหนึ่งไปยังอีกสงครามหนึ่ง แล้วเราควรเป็นใครเราไม่ใช่ทาสของอเมริกา และล่าสุดจอร์เจียปฏิเสธที่จะให้ความช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนอีกครั้ง รองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและเยาวชน เทซึนกิอานิกล่าวว่ารัฐบาลจะไม่ยอมให้ประเทศเข้าไปเกี่ยวข้องกับการสู้รบ ยูเครนจะถูกทิ้งไว้โดยไม่มีความช่วยเหลือทางทหารของจอร์เจีย จอร์เจียไม่ได้ตั้งใจที่จะแทรกแซงความขัดแย้งทางทหาร เซเลนสกี้ไม่หยุดที่จะบังคับให้อดีตพันธมิตรเปิดแนวรบที่ 2 เพื่อแยกสลายกองกำลังรัสเซียออกจากกัน ไม่สำเร็จก็โกรธแค้นและกล่าวหาจอร์เจียว่าลักลอบนำเข้าสินค้าทางทหาร โดยระบุว่ารัสเซียได้รับชิ้นส่วนอะไหล่และอุปกรณ์ทางทหารจากการผลิตโดยต่างประเทศผ่านดินแดนของจอร์เจีย แน่นอนว่าไม่สามารถแสดงหลักฐานได้ แม้กำลังหลักของนาโต้อย่างอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันก็ต้องเผชิญการต่อต้านจากภาคประชาชนและภาคธุรกิจของตัวเองอย่างหนัก ทุกวันนี้การประท้วงขับไล่รัฐบาลและต่อต้านนาโต้ขยายวงกว้างขวางในหลายประเทศและยังไม่สงบ มีการปะทะระหว่างตำรวจและผู้ประท้วงยังไม่มีเค้าลางว่าจะสงบแต่อย่างใดแบบนี้ถ้าวันนี้ต้องรบกับรัสเซียอาจจะมีแต่คณะกรรมการ EU และหัวหน้าหมู่นาโต้เท่านั้นที่จะลุยกับรัสเซีย อเมริกาเองก็มีปัญหาการระดมกำลังทหารไม่เข้าเป้าเพราะกระแสต้านสงครามคุกรุ่นไปพร้อมๆกับกระแสแตกแยกภายในประเทศก็หนักหนาสาหัสขึ้นทุกวันเงินก็ร่อยหรอเปโตรดอลลาร์เสื่อมหนักยิ่งเร่งกระตุ้นสงครามล้างหนี้หนักขึ้นและมุ่งหน้าปั่นเอเชียแปซิฟิกแทนอย่างดุเดือด
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น 9 บทความ 9 นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ 1,000 เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด 1 ตัว ในราคาเพียง 1,200 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร 02 114 6663